เครื่องเล่นเกมพกพาที่มีแบตในตัวเกมเขามีให้เล่นเพียบเลยจ้า จอชัดแจ๋วแบบนี้เล่นสนุกทั้งวันในงบเริ่มต้นแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองโหมันมากตรงนี้ปะดูกัน เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวขนาด 3,000 มิลลิแอมเล่นได้นานสูงสุด 4 ชั่วโมงไปเลยจ้า แถมจอเขาก็ชัดมากนะจ๊ะขนาด 3.5 นิ้ว IPS ลำโพงเขาก็มีจ้า เกมเขามีให้เล่นเพียบเลยจ้า มากกว่าหมื่นเกมและตั้งแต่เครื่องคอนโซล Famicom Nintendo Game Boy PSP PlayStation หรือ Game Gear มีให้เลือกเพียบเลยจ้า ลองเล่นให้ดูเลยจ้า อันนี้เป็นเกมโปรดพี่เองนะจ๊ะดราก้อนบอลจ้า เล่นมันๆแบบนี้ไม่มีกระตุกเลยโอ้โหสุด <laughs> มันมากจ้า control ก็ง่ายๆนะจ๊ะ จะ control จากตรงนี้ก็ได้หรือจอยสติ๊กตรงนี้ก็มีจ้า ยังไม่พอข้างหลังตรงนี้เขาก็มีให้กดเล่นอีกจ้า ชอบเกมไหนกด favorite ไว้ได้เลยจ้า จะได้หาเจอง่ายๆนะจ๊ะ หรือเล่นค้างไว้กด save ได้จ้ากลับสู่เมนูหลักกดง่ายๆนะจ๊ะ select start ตรงนี้กดพร้อมกันได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเครื่องเล่นเกมจิ๋วที่มีแบตในตัวเล่นได้นานสูงสุด 4 ชั่วโมงไปเลยจ้า หน้าจอชัดๆแบบนี้นะจ๊ะ เกมมีให้เล่นมากกว่าหมื่นเกมไปเลยนะจ๊ะ เล่นสนุกได้ทั้งวันในงบเริ่มต้นแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองใครอยากเล่นนะจ๊ะ กดได้กล้าเลย